ซันดี้ มึง ทุกคนเขาทิ้งกูไปหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยมึงใจเย็นๆ
กูอยากจะร้องไห้
เฮ้ยกูถามอะไรหน่อยดิทูมันไม่ดีตรงไหนวะ ทำไมตอนนั้นมึงถึงบอกเลิกเขาไป
เรารักแอปเปิลนะ เราจะถ่ายรูปแอปเปิลให้มันเต็มฝาบ้านเลย
ทูมันสักจิ้งจกว่ะ มึงก็รู้ กูกลัวจิ้งจก
เหรอ แล้วเบสอะ
เรารักแอปเปิลนะ เราสัญญาว่าเราจะทำอาหารให้แอปเปิลกินทุกวัน
เบสมันเหงือกดำ สงสัยเหงือกโดนแดดเยอะไปหน่อย
แล้วเป้อะ
เป้
เรารักแอปเปิลนะ เราอยากเห็นแอปเปิลแข็งแรง เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
เป้เขาขนจมูกยาวอ่ะ กูกลัวมันทิ่มหน้า
มึงอะสมควรโสดแล้วบาย